ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ โดยวันนี้มีลงสนามทั้งหมดถึง สิบ คู่ครับ และ หนึ่ง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ เอ็น บี เอ สาขา สอง ครับ การพบกันระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเปิดบ้าน เอฟ ที เอ็กซ์ Arena ต้อนรับการมาเยือนของ Indiana Pacers โดยโค้ชของเจ้าบ้านไมอามี่คือเอริกสโปสตราวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของเพเซอร์อย่างริคาร์ดไลผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ฮีทครับก็สามารถล้างแค้นแอตแลนตาฮอคส์ได้สำเร็จในบ้านครับ โดยจบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเก้า โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นครับไมอามี่ฮีทเป็นทางด้านไทเลอร์ฮีโร่ทำดับเบิลดับเบิลยี่สิบสี่ แต้ม สอง รีบาวด์กับ สิบ แอสซิสต์ เสริมด้วยการ์ด สาม คะแนนแม่นๆ อย่างเดนแคนโรบินสัน ยี่สิบสี่ แต้มเช่นกันครับ กับ ห้า รีบาวด์และ หก แอสซิสต์ เดเวียนมิเชลครับช่วยเสริมอีก ยี่สิบ แต้มกับ หก แอสซิสต์ สุดท้ายไมอามี่ฮีทดูดีกว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนผลงานของอินเดียนาเพเซอร์เกมล่าสุดก็สามารถเก็บชัยในบ้านได้เช่นกันครับแบบขาดลอยครับเหนือโตเรนโตแรปเตอร์ทีมไดโนเสาร์ จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบเอ็ด สกอร์ค่อนข้างต่ำครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งเพเซอร์เป็นไทริสฮาลิเบอร์ตัน การ์ดตัวเก่งของทีมครับคืนฟอร์มเก่งทำดับเบิลดับเบิลสามสิบสาม แต้มกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ แล้วก็มี สาม รีบาวด์ครับ เสริมด้วยเซนเตอร์อย่างไมล์เทอร์เนอร์ทำดับเบิลดับเบิลสิบแปด แต้ม สิบ รีบาวด์สุดท้ายเพเซอร์ชนะแรปเตอร์ขาดลอยในเกมนี้ ไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทพอยต์การ์ดเป็นไทเลอร์ฮีโร่จะได้ดวลกับไทริสฮาลิเบอร์ตัน เรื่องความแม่น สาม ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ แต่แอสซิสต์ต้องยกให้กับไทริส ชูตติ้งการ์ดเดเวียนมิเชลลงสนามตัวจริงต่อเนื่องให้กับเจ้าบ้านไมอามี่ดวลกับเอนดรูเนมบาสส่วนตัวมองว่าเนมบาสเหนือกว่า โดย small forward วันนี้ครับฝั่งไมอามี่ยังคงใช้แอนดรูวิกกินส์ที่เพิ่งย้ายมาจากสะพานทองครับดวลกับอารอนเนสมิธครับชื่อชั้นของวิกกินถือว่าดูดีกว่าเนสมิธ ส่วนตำแหน่ง power forward วันนี้ฝั่งเจ้าบ้านไมอามี่ยังคงใช้เจ้าแบมมาเดบยอครับดวลกับปาสกาลเซียแคม เรื่องของเกมรับผมมองว่าแบมมาเดบยอครับแต่เกมรุกคงต้องยกให้กับปาสกาล และเซนเตอร์คุมในฝั่งเจ้าบ้านไมอามี่เป็นเคลินแวร์ครับดาวรุ่งสัญชาติฝรั่งเศสดวลกับไมล์เทอร์เนอร์ ตำแหน่งนี้แน่นอนครับคงต้องยกให้กับไมล์เทอร์เนอร์ทั้งรุกและรับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเท่าที่เช็คล่าสุดมีแค่ตัวจริงอย่างนิโคลาโจวิชครับ ก็น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ สิบเก้า มีนาคมครับ ส่วนทีมเยือนอย่างอินเดียนาเพเซอร์ครับมีแค่ทีเจแมคคอนเนลคนเดียวเท่านั้นครับ แต่ข่าววงในก็บอกว่าน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับนำโดยไทเลอร์ฮีโร่ แอนดรูว์วิกกินส์ เดเวียนมิเชล แบมมาเดบยอ และเคลเลียนแวร์ครับ ส่วนทีมเยือนอินเดียนาเพเซอร์แล้วนี้ประกอบไปด้วยไทริสฮาลิเบอร์ตัน แอนดรูว์เนมบาร์ต อารอนเนสมิธ ปาสกาลเซียแคม และไมล์เทอร์เนอร์ เจ้าบ้านไมอามี่ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สามสิบ รั้งอันดับ แปด ในสายตะวันออก ส่วนอินเดียนาเพเซอร์รั้งอันดับ สี่ ในสายตะวันออกชนะ สามสิบสาม แพ้ ยี่สิบสี่ โดย key matchup วันนี้ครับ ขอหยิบยกไทเลอร์ฮีโร่ลงมาดวลกับไทริสฮาลิเบอร์ตันในตำแหน่ง point guard ทั้งคู่ โดยไทเลอร์ฮีโร่ขึ้นมาเป็นแม่ทัพของไมอามี่อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหก ครับ ส่วนไทริสฮาลิเบอร์ตันครับ สิบแปดจุดสี่ แต้มต่อเกมอาจไม่สูงมากในซีซั่นนี้ครับ แต่ยังมีแอสซิสต์ที่ดีครับ แปดจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นบาสอยู่ในระดับใกล้เคียงกันครับ แม้อินเดียนาเพเซอร์ผลงานจะดีกว่าไมอามี่ในซีซั่นนี้ก็ตามครับ แต่เกมนี้เล่นกันที่บ้านของไมอามี่ครับ ทุกสำนักก็ยังมองว่าอินเดียนาเพเซอร์เป็นต่ออยู่ประมาณ สี่ แต้มครับ เนื่องจากฟอร์มภาพรวมครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นถือว่าดูดีกว่าไมอามี่ในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามเสียงเชียร์ในบ้านน่าจะพอสู้สูสีถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน สี่ ยืนฝั่งแบมมาเดบยอ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ